กราบสบายดีพี่น้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ พบพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้อง ช่องเจ้สายแดกพี่น้องจ้า ชื่อจริงกับภูทรเด้อพี่น้องเด้อ ภูทร ภูทร เออ อีทอนนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้กะ <coughs> มาพบพ้อกับนาท่งสุดท้ายพี่น้อง มาบอกลานาเกี่ยวเนาะ วานนี่พี่น้อง ปีหน้าพ้อกันใหม่ว่าซั่น อันยังมื้อนี้ยังกลับมาอีกอยู่พี่น้อง <laughs> มัดข้าว ขนใส่รถไถแล้วก็มาใส่รถฮุนไดเฮาแหละพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่ง มีผู้ใดล่ะ สี่ห้าคนพุ้นน่ะพี่น้อง มีผู้ใดแน่ แม่นมีผู้บ่าวนำบ่นี่หือ พี่น้องเอ้ย บอกลานาเกี่ยวเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาขน แล้วก็ตอนบ่ายคือสิได้สีพี่น้อง สีแล้วก็ขนขึ้นเล้า หรือว่าขายคาลานบ่พี่น้อง เนาะ <laughs> ขายก็บ่ได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้า ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเบิ่งกดชมให้เบิ่งให้จบแต่ละคลิปเนาะ ผิดพลาดประการใดในคลิปไปได้กราบขอโทษขออภัยเด้อ ป้า น้ำนะไฮ่นานี่นะสู สูป้องผ่อนข้าว ป้องมัดข้าวนะสู ป้า พี่น้อง น้ำนะไฮ่นา หนึ่งในหั้นก็มีแฟนน้องเอิญเนาะพี่น้อง พ่อน้องแทน คัดของ ถือ คัดของเก็บหยังก่อนนะ พอดีแท็ก พ่อน้องแทน พอดีแท็กอยู่รถไถพุ้น กำลังจะเอารถไถลงมา แล้วก็มีไอ้หำแหล่ มีน้องต้น แล้วก็ผู้ถือกรุ๊ปนี่จักผู้ใดนะพี่น้อง เบิ่งไปชมแล้วกัน ผู้บ่าวบ้านใด ลงถีบมาแต่ไส หืม เมื่อวานนี่เกี่ยวแล้วนะ 10 โมง 40 นะพี่น้อง กระจายเพิ่นเต็มร้อยไปเลยเนาะ ผู้ละร้อยละร้อยละร้อย 14 15 คนพี่น้องเอ้ย หนุ่มๆ นี่ใครอ่ะ ใครลงถีบมา บ่าวตาตีบพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง สบายดีป่ะลูก
บ่าวตาตีบน้องต้น ไอ้หำแหล่ มาดข้าวก็เป็นเนี่ยหำแหล่ ตาย เฉพาะจะออกโฮงเฮียน เอ้ย เฉพาะจะออกโฮงเฮียนเด้อ เพิ่นอยากได้เมียแล้ว มัดข้าวก็เป็นแล้ว
กินข้าวแล้วเมียบ่
ไอ้โม่น่ะเห็นไอ้แม่นอยู่โน่นสูงพุ้น
โอ้ เข้ามาไป
เฮิงบ่ได้สิปั่นข้าวหน้าเจ้าน่ะ
ถ้าเข้ามาปั่นเขายังบ่มา
เออ เพิ่นมาซอยมัด อ้ายโมก็ขอบใจหลายๆ ขอบใจเบิดทุกคน วานนี้พอดีแท็กไปซอยคนบ่
แม่น
ซอยคนซอยมัดบ่
แม่น
เพิ่นแล้วแต่เกี่ยวข้าวตัวเองกะ ตอนบ่ายๆ เพิ่นก็ไปซอยบ่าวโมเนาะ วานนี้พี่น้องเอ้ย ซอยๆ กัน ใส่ เบิดเท่านี้นี่นะ เบิดเท่านี้บ่ เออ โอ้ ไวเติบเว้ย แล้วแล้วก็ขนกองเด้อ ให้หำแหล่เด้อ สิฆ่าไก่ให้กิน เอ้ย สิต้มโตให้ไก่กินนะ สิฆ่าสู่ไก่กินนะ <laughs> มันเหม็นคิ้วขี้ไคบ่ <coughs> หันตีนเหล็กมื้อเช้านี่เนาะพี่น้องเนาะ ออดีแท็กกำลังสิเอารถไถลงมา พู้น ท่งนั่นกับผู้แก่อยู่พี่น้อง ผู้หัวเขาเขาเจ้าสะล้อน
ดาวแดง ดาวแดง
ปั่นข้าวโต้ในรถไผโม เออ รถข้าวเฮาคือกัน หากบ่ทันโทรหาเราซ้ำได้ ฮะ หัว ข้าวบ่ทันแล้วที่สิตายปะกันแล้วรถก็ได้ <laughs> เออ เฮาก็ตอนบ่ายแล้วเฮาก็ เดี๋ยวสิโทรหาลาวอยู่
ไปตัวได้มื้อก็เห็นจอดอยู่เก่าเก่า
มึงไปปั๊บแล้วจอดให้เนาะ เออ
มื้อหน้าก็ไปปั่นข้าวปลาบุอยู่
เบิดฮอดอัน 400-500-600 อยู่บ่นี่ ฮะ เบิดฮอด 400-500-600 ตอกอยู่ เออ เดี๋ยวเบิ่งทีมงานเขาขนไปเนาะ แถวใด โอ้ย มีเท่านี้แหละ นี่ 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 โห พี่น้องกำลังเอารถไถลง โอ้ ลูกไผ่จีดำ อีดำไปใส่เจ้ามื้อนี้นะ อ้าว อีเอิญคือว่าบ่เห็นมันซะ โอ้ย ย่านแม่น เดี๋ยวมันสามรถไถ หรือว่าสามสี่รถไถ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย พอละเฮือนรถไถให้มันน้อย อึบ มีแต่งัวเขาเจ้าผูกแม่มัน ผูกแม่มันปล่อยลูกมัน ปล่อยลูกมากินข้าวเฮาจนเกลี้ยง โหดพี่น้องเอ้ย เตะห่วงเตะก่อนข้าวเต็มถีบอยู่ สามสี่โตมาหน่อยนะ งัวเขาเจ้า แดดแฮงพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เป็นห่วง ก็ดีขึ้นแล้วละอาการกับพี่น้อง เหลือแต่น้ำมูกกับไอ เจ็บหลังก็ลดลงแล้วละ ใส่สี่ตาขับรถไถ โอ้ พู้น สองมัดพู้น ทางหลังพู้น ข้าวบ่าวโมกะเดียวกับข้าวเฮาแหละพี่น้อง หลายๆคนก็บอกว่าเอาข้าวปลูกไว้แหน่เด้อว่าซั่น มันพอดีหวิดฝนเด้พี่น้อง ข้าวนี่ ข้าวโตนี้นะ ที่ข้าวโตซุเฮาเกี่ยวไปน่ะ พอดีฝนมา ข้าวนี่น่ะหวิดฝน อีหยังน่ะ โอ้ย บ่แล้วคนแหละเนาะ เออ เยือนเขา หมูล้านกับหมูพันบ่ หมูผู้ไทยกับหมูอันผู้ไทยกลางกับผู้ไทยใต้ เอ้ย บ่แม่น ผู้ไทยติดฝั่งคองฝั่งไทย
เอาฝั่งวันตามึงคือติใส่ลูกกินดีอยู่ดี
อย่าใส่หลายเด้อเจ้ยเด้อ อย่าไปใส่หลายเลยได้ รถไถเฮือนแฮงน้อยนะ โอ้ย กูย่านสี่รถไถผู้อยู่ กูย่านสี่รถไถเจ้ยเอ้ย เอิ้น มารถมึงออกมานี่ หวังว่าคือสิบ่ปิ้นคือหน้าท่งแหละเนาะพี่น้อง รถไถก็ได้ รถไถก็แนวใส่เลขหัก โอ้ย จั่งแม่นสะอาด
รถพ่อลอยจากทาง
<laughs> พอดีเทคตกรถนะ <laughs> แนวใส่เลขมันเสียพี่น้องเอ้ย หัก เย็บอีกแล้ว <laughs> จักเฮ็ดแนวใดวะ ใครละบ่ปากเพิ่นบ่แตก มันบ่ดีด มันบ่ดีดเพิ่น หักข้างหักแน่ติ มีแต่แนวหัก โอ้ย ฮะ เฮ็ดได้ซะบัดนี้
เอารถทำแหละ
โอ้ย
บ่แล้ว บ่เดียว
ข้อก็หัก เอาเงินไปใส่น้ำมันเลยอะ ใช้งานบ่ได้ซะพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุ แนวอันนี้มันหักพี่น้อง แนวใส่เกียร์มัน แล้วก็ข้อมันก็หักก็แตก โอ้โห ดีแต่ว่าเพิ่นบ่ มันบ่ดีดเพิ่น เมือได้บาดนี้ เอ้า
เมืออยู่นั่นแหละ
ข้อก็ลุยปูดตกปูลงพี่น้องเอ้ย จะแม่นจ้า
เอาเชือกผูก
ขึ้นรถขึ้นเยาะจมวีให้บักเจ้ยอยู่
เมื่อทำอยู่เรื่องลงมาเลย
อีอ้วน มึงอย่าได้อ้วน
ทีละแห้งอะไรเชือกมันนะ
บ่เอาแนวห้องแล้วมันลงถล่ม
เอาขึ้น ขึ้น
หักด้วย หักขึ้นด้วย
ให้หมูพันขึ้น
เฮ้ย ต้นมะขามนะหักดู
ขึ้นบ่ หมูล้านนะ
ง่าขามนะหักดู <coughs> หักขึ้นทบขึ้นเทิงพู้น มันคาง่าขามหั่นนะ
โอ้ ง่าขามบานเลย เดี๋ยวเพิ่นจะปลูกได้พี่น้องเอ้ย
คุณน่ะคือไปมาปลูกนี่
นี่ นี่หักขึ้นง่านี่ลูกนี่
ปลูกเลยว่ะ
จะเอาผักกาดใส่ได้
ไว้แต่แบบ
เด้ในง่านี่ ในหลุมน่ะ เออ
ใส่ไป
ใช่ทำแล้ว
เอานี่มาเที่ยวไทยลาวแล้ว มา
ป๊าด หมาเขานะ
บ่มา บ่ปลูก
นี่จังบ่หาแนวห้องวะ
หมากย่างนี่นะ
ห้องนั่น
ห้องหยัง
ห้องตัวใดมึงวะ
ห้องรถฮุนได
ห้องที่ข้านี่
เอายังห้อง
บ่มีแนวห้อง
ผ่าขาดจนหันง่ายๆ ให้เอามาบ่เอามา
เกิดอุบัติเหตุกับรถไถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใครแต่พอดีแท็กอัน แขวบ่หัก <laughs> เพิ่นตกปูลงตะโลด ข้อก็ลุยปู แนวใส่เกียร์ก็หัก ขาดครึ่ง โอ้ย จะแม่นสาด มีแต่แนวพี่น้องเอ้ย รถไถกะหลายปีแล้วมันเฒ่านะ ได้รถไถหำแหล่พี่น้องเอ้ย หำแหล่เมื่อขับเอามา กลับขึ้นมาเฮือนพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถไถข้อหักอ่ะ แนวใส่เกียร์หักอยู่เถียงนา อันอยู่นากะ หำแหล่ก็มาเอารถลงพี่น้อง เฮาก็สิขึ้นมาเฮ็ดกินถ่าเขา นี่อาหารกับพี่น้อง หมากเฮิง นี่บ่พ้นนะพี่น้อง บักหุ่งน่องไก่พี่น้อง ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานเนาะ ผู้เฒ่าแม่ก็นึ่งข้าวไว้ถ่าพี่น้อง ไว้ถ่าลูกหลาน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ก็สิเฮ็ดกินก่อนเนาะ พ้อกันคลิปกินเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮาแหน่เด้อ พี่ป้าน้าอาเอ้ย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่ อย่าเพิ่มถิ่มเพิ่มปะกันเด้อ อ่ะ สบายดี เอ้ย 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 เอ้ย